พวก tree fern เนี่ยหรือบางที เขาก็เรียกว่า กูดต้น ก็คือผักกูดนั่นแหละผักกูดที่มันจะกลายเป็นต้น กูดต้นหรือ tree fern มันเป็นเฟิร์นขนาดใหญ่ บางครั้งมันก็สูงได้เป็น10 เมตรเลยนะ ที่สวนแห่งนี้อ่ะ มันจะมีพื้นที่ประมาณ8 ไร่ เดินไปน้ำตกกันมาเหรอครับ ไกลไหมน้ำตก
ไม่ไกลพี่
ไม่ไกลเหรอ
ประมาณ 50 เมตรได้
อ๋อ50 เมตร
ครับผม
อ๋อจ้ะ ที่บริเวณน้ำตกสิริภูมินะครับบนดอยอินทนนท์เนี่ยจะมีสวนศึกษาธรรมชาติของพืชโบราณเรียกว่า Tree Fern หรือกูดต้นหรือเฟิร์นต้นนั่นเองจะมีลักษณะเป็นพืชโบราณที่เหมือนไม้ยืนต้นเลยครับเหมือนต้นไม้นั่นแหละแต่ว่าเป็นพืชที่ไม่มีดอกมันแพร่พันธุ์ด้วยใช้สปอร์นะครับใช้สปอร์เนี่ยมันเป็นเฟิร์นสกุลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วเขาปลูกไว้ต้องหลายสิบชนิดเลยทีเดียวที่สวนเนี่ยนะครับบริเวณน้ำตกสิริภูมิน้ำตกที่มีความสวยงามมากบริเวณดอย อินทนนท์เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เวลามันออกใบเนี่ยนะครับใบอ่อนเนี่ยมันจะม้วนงอกลมสวยงามมากทีเดียวนะครับมันมีที่เนี่ยมีประมาณสัก50สกุล140ชนิดเลยทีเดียวท่านผู้ชม บนเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ยประมาณสัก600เมตรบริเวณน้ำตกสิริภูมิครับบริเวณนี้อากาศเย็นสบายเป็นสถานที่ที่เดินเพลิดเพลินมากเลยครับบนยอดดอยอินทนนท์ครับ เฟิร์น ต้นหรือกูดต้นครับท่านผู้ชม Australian Tree Fern ก็เรียกนะครับ ผมไปเดินที่นี่มาเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 ครับเป็นช่วงกลางฤดูฝน ฝนบนดอยอินทนนท์นี่ก็ตกเยอะมากเลยทีเดียวครับป่าเขียวขจีน้ำตกก็เยอะน้ำเยอะสวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจาก Australian Tree Fern สวนเฟิร์นตรงนี้ก็จะขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์ไปชมป่าดึกดำบรรพ์ซึ่งมันมีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยครับ ดูใบอันนี้ดิเฮ้ยมันเหมือน ตอนแรกนึกว่าเหมือนโดนแป้งตกใส่ว่ะ ตอนแรกนึกว่าเหมือนอะไรตกใส่สีตกใส่ เป็นธรรมชาติของมันอะ จากน้ำตกสิริภูมิก็มาบนยอดดอยอินทนนท์ครับ เป็นยอดภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงจากระดับทะเลปานกลาง MSL เนี่ย 2,565 เมตรครับ MSL Mean Sea Level และบนนี้ก็จะมี มอสครับ Sphagnum moss
ยอดไม้เต็มเลย
มอสบนยอดดอยอินทนนท์เนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวตอกฤาษี Sphagnum moss ครับ มันจะชอบอากาศเย็นและก็ชื้นตลอดปี อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยอ่างกา
เขาเรียกว่ามันเป็นมอส เนี่ย เป็นมอส พืชโบราณ มอส ฉลาดหาอยู่หากิน ต้นไม้ที่นี่มักมีลำต้นที่ถูกปกคลุมด้วยมอส บางครั้งพบเห็นเป็นสายยาวย้อยลงมาจากต้นไม้ มอสใช้ใบดูดน้ำและแร่ธาตุโดยตรงจากอากาศ ลำต้นขนาดเล็กขึ้นเบียดบังกันเพื่อช่วยกันเก็บน้ำและหมอก อ๋อ คือใช้ลำต้นเนี่ยเก็บน้ำและหมอก มอส โอ้สวยจัง
บริเวณนี้เรียกว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาครับ มอสเนี่ยเป็นฟองน้ำธรรมชาติที่คอยรักษาความชุ่มชื้นให้กับป่า ทำให้เกิดพรมสีเขียว ป่าบริเวณนี้เป็นป่าพรุพิเศษครับ พบแห่งเดียวในประเทศไทย มอสเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือตอนฤดูแล้งถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันสามารถที่จะจำศีลได้ ดูมันแห้งเหมือนตายครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่ตาย เมื่อได้น้ำมันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขียวขจีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันเป็นป่าที่สวยงามมาก เหมือนป่าดึกดำบรรพ์เหมือนหลุดเข้ามาในเทพนิยายครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ มันสวยงามมากครั้งหนึ่งในชีวิตนี่ต้องไปเดินเลยนะครับเนี่ยที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยอ่างกา บนยอดเขาดอยอินทนนท์ภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ย้ำนะครับ สูงจากระดับทะเลปานกลาง 2,565 เหมือนพศเลยครับ พศ 2565 นะครับ เอาเป็นว่า โอ้โห นี่ผมไปเดินเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 ครับ สวยงามมาก มอสเหมือนพรมสีเขียวเกาะอยู่ตามต้นไม้ครับ มันจะดูดซับละอองไอน้ำจากเมฆแล้วก็หยดลงมาบนพื้น มันสร้างความชุ่มชื้นให้กับ ป่าบริเวณนี้นี่แหละครับ เรียกว่าโอ้โหสวยงามจริงๆครับท่านผู้ชม มอสเฟิร์นมอสสีเขียวเหมือนพรมธรรมชาติ ดูดซับน้ำเก็บไว้แล้วก็หลั่งให้กับพื้นป่าสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นป่าครับ
สูงสุดในแดนสยาม หลากวิถี พันไม้ ป่าเมฆนะก็คือมันเป็นไม้ที่อยู่ในป่าเมฆ เขาเขียนไว้ว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่อ่ะ 2,565 อ่ะดูนาฬิกาที่เท่ากันไหม เท่าไหร่
2 4 5
ต่างกันเท่าไหร่10 กว่า 100 กว่าเมตรเหรอ2455อันนี้2565โอ้โห อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็น เคยเห็นนานมาแล้ว นี่เจ้าพ่อดอยอินทนนท์
เจ้าพ่อดอยอินทนนท์ก็คือพระเจ้าอินทวิชยานนท์นะครับ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 7 ซึ่งท่านเนี่ยเป็นที่รักและก็ผูกพันกับดอยอินทนนท์อย่างมากนะครับ ดอยอินทนนท์เนี่ยเดิมชื่อดอยหลวง เปลี่ยนชื่อเป็นดอยอินทนนท์เนี่ยเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าอินทวิชยานนท์นั่นเองครับ
เขามีประวัติอยู่ กู่พระเจ้าอินทวิชยานนท์ พ.ศ. 2458 โอ้ กูก็คือเจดีย์ นี่ ประวัติโดยย่อ ดอยอินทนนท์ อยู่บนเทือกเขาถนนธงชัย อำเภอสันป่าตอง มีความสูงสุดของประเทศ 2,565 เมตร อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยนะครับน่าเดินมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมสวยงามมากทีเดียวครับชื้นแล้วก็สวยแล้วก็เขียว
โอ้โหนั่นมันสวยมากเลยอะ เดี๋ยวขอใช้กล้องซูมหน่อยอะโอ้โห แต่ลองดูนาฬิกาที่อุณหภูมิเท่าไหร่ฐานจุดสูงสุดแดนสยาม
อันนี้หลักหมุด